นะสวัสดีนะครับนักเรียนป หก นะครับ วันนี้เป็นงานครั้งที่ สี่สิบห้า นะครับแบบฝึกหัดนะครับหน้า หกสิบ นะครับเด็กๆอ่าหน้า หกสิบ หน้านี้ครับครูแบงค์เลื่อนให้ดูก่อนนะครับ มีอยู่ข้อเดียวเห็นไหมครับอ่ามีอยู่ข้อเดียวนะครับ แบบฝึกหัดหน้า หกสิบ นะครับ วันนี้มีข้อเดียวนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ยาวนะครับอ่ะเรามาดูเลยนะครับ ต่อจาก ข้อที่สองใช่ไหมครับคาบที่แล้วใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเป็นข้อที่สามนะครับอ่ะข้อที่สามเรามาดูก่อนนะครับ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกลบนะครับ คูณหารนะครับ เศษส่วนนะครับ อ่ะเรามาดูข้อที่สามเลยนะครับ พี่น้องนะครับมีที่ดินติดกันนะครับอ่ะพี่มีที่ดิน จำนวนเต็มสิบเศษสามส่วนสี่ไร่ใช่ไหมครับ น้องมีที่ดินก็คือจำนวนเต็มสองเศษหนึ่งส่วนห้าไร่นะครับ เมื่อนำมารวมกันเห็นไหมครับคำว่านำมารวมกัน แล้วแบ่งขายแปลงเล็กๆนะครับ แปลงละ จำนวนเต็มหนึ่งเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบไร่นะครับ จะแบ่งได้ทั้งหมดกี่แปลงนะครับ เมื่อนำมารวมกันเนี่ยน่าจะเป็นวิธีอะไรครับ บวก แบ่งขายแปลงละเท่าๆกันเห็นไหมนักเรียนเนี่ยแบ่งขายแปลงละเท่าๆกันเห็นไหมครับ ก็คือวิธีอะไรครับ หาร ใช่ไหมครับ หาร เพราะฉะนั้นข้อนี้จะมีอยู่สองวิธีครับ บวกกับหารเห็นไหมครับอ่ะครูแบงค์อ่านใหม่นะครับ เดี๋ยวขออ่านใหม่ พี่และน้องนะครับมีที่ดินติดกันนะครับอ่ะพี่มีที่ดินประมาณสิบไร่นะครับน้องมีที่ดินประมาณสองไร่นะครับ เมื่อนำมารวมกันเห็นไหมครับ พี่มีสิบน้องมีประมาณสองนำมารวมกันเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ต้องพี่กับน้องเนี่ยต้องนำที่ดินมาบวกกันอ่ะพอนำมาบวกกันเสร็จแล้วต่อไปครับ แบ่งขายแปลงเล็กๆอ่ะแปลงละประมาณไร่กว่าๆเนี่ย จะได้ทั้งหมดกี่แปลงนะครับ ได้ทั้งหมดกี่แปลงอ่า ไร่ละกว่าๆเนี่ยได้ทั้งหมดกี่แปลง ที่ดินนะใช่ไหมครับ ผืนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าอันนี้อาจจะเป็นของพี่นะอ่าครูแบงค์เดานะนี่เป็นของพี่เดี๋ยวครูแบงค์ว่าให้ดูนี่ของน้องนะครับ ของน้อง ใช่ไหมครับ ต่อมาพี่และน้องเนี่ยนำที่ดินมารวมกันก็คือบวกกันใช่ไหมครับอ่ารวมกันคือบวกกัน แล้วก็มาแบ่งขายเป็นแปลงครับ แบ่งขายเป็นล็อกเงี้ยเขาเรียกว่าแปลงใช่ไหมครับ แบ่งขายเป็นล็อกเงี้ยอ่าเป็นล็อกน้อยๆเงี้ยทั้งหมด ไม่รู้จะได้กี่แปลงครับอ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาครับว่าพี่กับน้องสองคนนี้เอาที่ดินมารวมกันแล้วเนี่ยสิบไร่กับสองไร่เนี่ย แบ่งขายไปประมาณแปลงละไร่กว่าๆเนี่ยจะได้ทั้งหมดกี่แปลงเนี่ยแปลงก็คือเป็นล็อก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 ของที่ดินนะครับ ประมาณนี้นะคราวนี้ครูแบงค์ขอเขียน ประโยคสัญลักษณ์นะครับอ่าประโยคสัญลักษณ์ อ่ะมันไม่มีหรอกนะครับ แต่ครูแบงค์จะให้นักเขียนให้นักเรียนดูนะครับ อ่ะขอลบอันนี้ทิ้งนะเด็กๆนะ ประโยคสัญลักษณ์นะครับทำไมต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยครูแบงค์อ้าว ถ้าเราไม่รู้วิธีทำใช่ไหมครับ นักเรียนก็จะหลงทางใช่ไหมครับอ่าหลงทางหมายความว่าประโยคสัญลักษณ์ก็คล้ายๆแผนที่นั่นแหละอ่าคล้ายๆแผนที่ก็คือเป็นเราจะต้องรู้ว่าตัวเลขไหนไปทำอะไรการคูณอะไรใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ยึดโจทย์เป็นหลักเนาะประโยคสัญลักษณ์ก็คล้ายๆแผนที่ของคณิตศาสตร์นั่นแหละในการหาคำตอบของโจทย์ปัญหานะครับ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยครับครูแบงค์จะเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับอ่ะพี่มีที่ดินสิบไร่ใช่ไหมครับอ่ะครูแบงค์ขอเขียนก่อน แป๊บนึงนะเด็กๆนะสิบ อ่าสิบไร่กับเศษสามส่วนสี่ประมาณสิบไร่กว่าๆนะครับอ่าประมาณสิบไร่กว่าๆต่อไป รวมก็คือบวกบวกกับที่ดินของน้องประมาณสองไร่ ประมาณสองไร่เท่าไหร่เนี่ย สองไร่นิดๆอ่าประมาณสองไร่นิดๆนะครับ อ่าก็ใส่วงเล็บให้มันก่อนนะครับอ่าใส่วงเล็บให้ก่อนอ่านี้บวกกันเสร็จแล้ว อ่าคราวนี้พอได้ที่ดินผืนใหญ่แล้วพี่กับน้องนำมารวมที่ดินแล้วต่อไปไปแบ่งขายแปลงน้อยๆครับแปลงประมาณไร่ไร่เศษๆก็ต้องเป็นวิธีหารใช่ไหมครับเด็กๆอ่าหารกูแบงค์เติมเครื่องหมายหารก่อน อ่าหารนะครับหารเท่าไหร่ครับ หารคือจำนวนเต็มหนึ่งเศษสิบเจ็ด ส่วนยี่สิบนะครับส่วนยี่สิบ อ่าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นะครับเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมอ่ะประมาณนี้นะเด็กๆนะ นักเรียนก็เขียนได้สวยนะของคุณแบงค์อาจจะขี้เหร่นะครับ <laughs> ต่อไปนะครับต่อไป อ่ะ บรรทัดต่อไปนะครับครูแบงค์ขอปรับฟอนต์ลงอีกนิดนึงนะครับกลัวบรรทัดไม่พออ่ะน่าจะพออยู่มั้งครับไม่เป็นไรอ่ะต่อไปนะครับ โจทย์ให้อะไรมาครับโจทย์ให้ว่าพี่มีที่ดินใช่ไหมครับกับน้องมีที่ดินอ่าแล้วก็โจทย์ให้มาว่าต้องแบ่งขายเป็นแปลงละ หนึ่งจำนวนเต็มหนึ่งเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูแบงก์ก็นำมาเขียนก่อนครับ นำมาเขียนตรงนี้นะครับ พี่อันดับแรกเอาวงเล็บก่อนพี่ มี ที่ดิน พี่มีที่ดิน พี่มีที่ดินคือเท่าไหร่ครับ จำนวนเต็มสิบใช่ไหมครับอ่าก็เขียนเลื่อนมาหน่อยนึงนะครับจำนวนเต็มสิบ เศษสามส่วนสี่ไร่อ่านะครับเศษสามส่วนสี่ไร่ อันนี้คือที่ดินของพี่ ใช่ไหมครับต่อมาครับใครมีที่ดินอีกครับน้องอ่าน้อง มีที่ดินอ่าน้องมีที่ดิน เท่าไหร่ครับ จำนวนเต็มสองใช่ไหมครับอ่าประมาณสองไร่นั่นแหละจำนวนเต็มสอง กับเศษหนึ่งส่วนห้านะครับอ่าเศษหนึ่งส่วนห้าก็เป็นก็ใส่ไปครับเศษหนึ่งส่วนห้า หน่วยเป็นไร่อ่าหน่วยเป็นไร่ก็ใส่ไปครับหน่วยเป็นไร่ นักเรียนก็ขีดเส้นให้เรียบร้อยนะครับต่อไปครับเขาถามว่านำมารวมกันเห็นไหมครับอ่านี่นำมารวมกัน เพราะฉะนั้นเราก็นำที่ดินของพี่กับน้องมารวมกันก่อนครับอ่าเขียนบรรทัดต่อไปเลยนะครับ นำมารวมกันเนาะ อ่าเขียนไปเลยครับนำ มา รวมกัน นำมารวมกันก็คือนำ ที่ดินที่มีของพี่ก็คือสิบจำนวนเต็มสิบเศษสามส่วนสี่เนี่ยมาบวกกับจำนวนเต็มสองใช่ไหมครับจำนวนเต็มสิบ เศษสามส่วนสี่นะครับบวก จำนวนเต็มสองนะครับ เศษหนึ่งส่วนห้านะครับเศษหนึ่งส่วนห้า เท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่ล่ะครับ นักเรียนก็ไปบวกกันครับพี่กับน้องเนี่ยรวมที่ดินได้เท่าไหร่เนี่ยไปบวกกันครับ อ่ะครูแบงก์ก็จะพาตั้งบวกเลยนะครับ เดี๋ยวขอเปิดเปิดกระดาษก่อนเปิดกระดาษทดก่อนนะครับ อ่ะพาตั้งบวกเลยนะครับก็คือ ที่ของพี่ใช่ไหมครับจำนวนเต็มสิบใช่ไหมครับเศษสามส่วนสี่ เห็นไหมครับบวกกับที่ของน้องนะครับที่ของน้องคือจำนวนเต็มสองเศษหนึ่งส่วนห้าใช่ไหมครับ อ่ะครูแบงก์ก็จับจำนวนเต็มบวกกันครับเห็นไหมครับ อ้าวจำนวนเต็มจับบวกกันเลยครับตรงนี้ก็ได้สิบสองครับครูแบงก์ก็ใส่สิบสองไว้ก่อน อ่ะสิบสองตรงนี้เหลือเท่าไหร่ครับสามส่วนสี่ใช่ไหมครับก็ใส่ไปครับสามส่วนสี่ บวก กันหนึ่งส่วนห้า เห็นไหมครับได้จำนวนเต็มสิบสองกับสามส่วนสี่บวกกับหนึ่งส่วนห้าคราวนี้จะบวกกันได้ไหมครับเด็กๆเนี่ยส่วนสี่กับส่วนห้าเนี่ย บวกกันได้ไหมครับบวกกันไม่ได้อ่าบวกกันไม่ได้ สี่กับห้าจะคูณไปเป็นเลขอะไรครับยี่สิบใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องทำส่วนให้เป็นยี่สิบครับ ทำส่วนให้เป็นยี่สิบตรงนี้ก็เป็นสิบสอง เศษสามส่วนสี่อ้าวคูณอะไรจะได้ยี่สิบหรอครับสี่ สี่คูณห้าใช่ไหมครับอ่าคูณห้า ครูแบงก์ก็ใส่คูณห้ามานะครับ เห็นไหมครับเครื่องหมายบวกครับ ต่อไปครับเศษหนึ่งส่วนห้าใช่ไหมครับอ่าเศษหนึ่งส่วนห้าคูณอะไรจะได้ยี่สิบครับ ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบครับห้าคูณสี่ใช่ไหมครับอ่าห้าคูณสี่ทั้งบนและล่างนะครับเพื่อที่จะได้ส่วนเป็นยี่สิบเหมือนกัน เห็นไหมครับ อ่าทีนี้ เราก็มาเขียนใหม่ครับอ่าเขียนใหม่เลยก็คือจำนวนเต็มเท่าไหร่ครับ สิบสองใช่ไหมครับ ต่อไปก็จับคูณครับ สามคูณห้าก็ได้สิบห้าครับสามคูณห้าได้สิบห้า สี่คูณห้าได้ยี่สิบใช่ไหมครับได้ยี่สิบบวก บวกนะครับอ่ะ สี่คูณหนึ่งก็ได้สี่ครับอ่ะสี่คูณห้าได้ยี่สิบครับเห็นไหมครับนักเรียนก็บวกกันได้แล้วครับส่วนเท่ากันแล้วตอนนี้เห็นไหมครับอันนี้สิบห้าส่วนยี่สิบกับสี่ส่วนยี่สิบเห็นไหมครับนักเรียนส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนก็จับบวกกันเลยครับ อ่า จับบวกกันก็จะได้สิบเก้าส่วนยี่สิบใช่ไหมครับอ่าตรงนี้ก็จะได้เท่ากับจำนวนเต็มสิบสอง เศษสิบเก้าส่วนยี่สิบนะครับเห็นไหมครับเราไปแอบคิดมาก็คือได้จำนวนเต็มสิบสอง เศษสิบเก้าส่วนยี่สิบนะครับอ่าเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบ แล้วก็นำไปเขียนครับทีนี้นำไปเขียนอ่าอันนี้แค่แอบโทษเฉยๆว่าเราทำถูกไหมนะครับ นักเรียนก็นำไปเขียนเลยครับอ่ะนำไปเขียนตรงนี้เลยครูแบงก์ก็จะพาเขียนพาทำในข้อเลยนะครับ อ่ะพาทำในข้อเลยก็เป็น วงเล็บ สิบ บวกกับสองใช่ไหมครับอ่าเอาจำนวนเต็มมาบวกกันก่อนครับต่อไปครับบวก บวกด้วยเท่าไหร่ครับอ่าบวกด้วยสามส่วนสี่ใช่ไหมครับ สามส่วนสี่อ่าครูแบงค์อาจจะเขียนไม่เหมือนกันกับตอนทดนะก็ความหมายเดียวกันนะเด็กๆนะ บวกกับจำนวนเต็มหนึ่งส่วนห้านะครับอ่าเศษที่มันยังเหลืออยู่เห็นไหมครับตรงเนี้ย อ่าเศษเศษหนึ่งส่วนห้าเนี่ยที่ยังเหลืออยู่ใช่ไหมครับเราเอาเศษมาแยกบวกกันก่อนนะครับ จำนวนเต็มเห็นไหมครับครูแบงค์ก็เอาสิบกับสองมาบวกกันเลยเห็นไหมครับ ต่อมาบรรทัดที่สองครับอ่า จับบวกกันเลยครับสิบบวกกับสองก็ได้สิบสองเลยครับไม่ต้องเขียนต่อไปนะครับเครื่องหมายบวกตรงนี้เห็นไหมครับก็ใส่มาครับ ใส่มา ต่อมาตรงนี้เราไปแปลงแล้วใช่ไหมครับแปลงแล้วให้ส่วนเป็นยี่สิบใช่ไหมครับอ่า สามส่วนสี่ก็ต้องคูณห้าใช่ไหมครับ คูณห้าก็จะได้ส่วนเป็นยี่สิบเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้สิบห้าส่วนยี่สิบนะครับครูแบงค์ใส่เลยนะไม่เขียนทดให้ดูแล้วนะครับ ต่อมาหนึ่งส่วนห้าคูณอะไรจะได้ยี่สิบครับ อ่าหนึ่งส่วนห้าคูณอะไรจะได้ยี่สิบครับเด็กๆคูณสี่ใช่ไหมครับอ่าคูณสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บวกด้วย สี่ไปคูณหนึ่งก็ได้สี่ สี่คูณห้าก็ได้ยี่สิบครับก็จะได้สี่ส่วนยี่สิบ อ่าได้สี่ส่วนยี่สิบเห็นไหมครับคราวนี้พอส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนก็จับบวกกันได้แล้วครับเด็กๆอ่านักเรียนก็จับบวกกันได้เลยครับ ครูแบงค์ขอเลื่อนบรรทัดนะเลื่อนเลื่อนเลื่อน อ่ะพอส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนก็จับบวกกันได้ครับเนี่ยจับบวกกันได้เลยเห็นไหมครับส่วนตรงนี้มันเท่ากันยี่สิบ ยี่สิบเนี่ย นักเรียนก็จับบวกได้เลยครับสิบห้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบเก้าส่วนยี่สิบอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบครับ ยังไม่ตอบเนาะอ่าก็คือจำนวนเต็มสิบสอง เศษสิบเก้าส่วน ยี่สิบนะครับอ่าหมายถึงหมายความว่าที่ดินของพี่กับน้องรวมกันเนี่ยประมาณสิบสองไร่ สิบสองไร่กว่าๆนะครับเกือบสิบสามไร่ประมาณสิบสองไร่ ก็ใส่หน่วยให้ครูแบงค์ด้วยครับเป็นไร่เนาะไร่ นะครับใส่หน่วยให้ด้วยนะครับใส่หน่วยให้ด้วย อ่ะประมาณนี้นะครับหน่วยเป็นไร่ คราวนี้เรารู้แล้วที่ดินของพี่กับของน้องเนี่ยรวมกันได้ประมาณสิบสองไร่กว่าๆต่อไปครับเราต้องไปแบ่งเป็นแปลงใช่ไหมครับอ่าเราก็มาเขียนบรรทัดต่อมาครับ แล้วแล้วแบ่ง อ่าแล้วแบ่ง ขายอ่าเขาแบ่งขายนะครับเป็นแปลงเป็นแปลงหรือว่าเป็นล็อกๆอะไรอ่าที่เขาขายครับเหมือนหมู่บ้านจัดสรรเห็นไหมครับมีที่ดินผืนใหญ่เขาก็แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกล็อกนี่ก็สร้างบ้านเห็นไหมครับแต่ละล็อกก็สร้างบ้านก็เหมือนกันครับแบ่งเป็นแปลงแต่ที่ดินเขาเรียกเป็นแปลงนะครับอ่าเป็นแปลงเล็กๆนะครับเป็นแปลงเล็กๆแปลงละ แปลงละคือจำจำนวนเต็มหนึ่งใช่ไหมครับอ่าจำนวนเต็มหนึ่งไร่ กับเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบนะครับเศษสิบเจ็ด ส่วนยี่สิบไหมอ่าคุณต้องดูโจทย์ก่อนส่วนยี่สิบนะครับถูกต้อง หน่วยเป็นไร่นะครับหน่วยเป็นไร่ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปแบ่งเท่าๆกันน่าจะเป็นวิธีอะไรครับแบ่งเป็นแบ่งเท่าๆกันก็คือวิธีหารใช่ไหมครับคือวิธีหาร หมายความว่าไงตอนนี้ที่ดินเนี่ยที่ดินผืนเดียวที่เขามีก็คือสิบสองไร่กว่าๆแบ่งขายเนี่ยเป็นล็อกหรือว่าเป็นแปลงเนี่ยแปลงละหนึ่งไร่ไร่กว่าๆเพราะฉะนั้นก็ต้องนำไปหารใช่ไหมครับอ่านำไปหาร นะครับนำไปหาร ครูแบงก์ก็จะมาเขียนบรรทัดด้านล่างนะครับอ่าเราเลื่อนก่อน ต่อไปนะครับก็เขียนครับแบ่งได้นะครับอ่าเราจะเริ่มแบ่งที่ดินแล้วนะครับ แบ่งได้ก็คือ จำนวนเต็มสิบสองก็ใส่ไปครับ จำนวนเต็มสิบสอง เศษสิบเก้าส่วนยี่สิบอ่าส่วนยี่สิบ หาร อ่าหารครูแบงค์ขอเติมเครื่องหมายหารก่อนนะเด็กๆอ่าหารจำนวนเต็มหนึ่งเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบนะครับเพราะว่าเราจะแบ่งเป็น แปลงละประมาณไร่กว่าๆนะครับก็เป็นจำนวนเต็มหนึ่งเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบนะครับเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นะครับเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมปะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเราก็มาตั้งหารครับอ่าคราวนี้เราจะหารได้ไงครับเด็กๆดูครับ อันนี้มันเป็นเศษอะไรอยู่ครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยเราเขียนรูปแบบนี้มันเป็นเศษส่วนอะไรครับอย่างเงี้ย จำนวนคละใช่ไหมครับอ่าครูแบงค์บอกแล้วเวลาเราจะหารใช่ไหมครับหรือเราจะคูณเนี่ยเนาะเราควรเปลี่ยนนะครับจากจำนวนคละเนี่ยให้เป็นเศษเกินอ้าวเปลี่ยนยังไงล่ะครูแบงค์จำนวนคละให้เป็นเศษเกินเรามาดูตัวแรกครับตัวนี้ เห็นไหมครับเราก็ต้องคูณครับสิบสองคูณยี่สิบแล้วก็บวกกับสิบเก้าครับ อ่าสิบสองคูณยี่สิบบวกกับสิบเก้าก็เป็นจำนวนคละใช่ไหมครับ อ่าสิบสองคูณยี่สิบได้เท่าไหร่ครับ สิบสองคูณยี่สิบก็ได้ สองร้อยเท่าไหร่ครับสองร้อยสี่สิบบวกกับอีกสิบเก้าใช่ไหมครับอ่าบวกอีกสิบเก้า ก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับสองร้อยห้าสิบเก้า ใช่ไหมครับได้สองร้อยห้าสิบเก้าส่วนก็คงเดิมครับส่วนเป็นยี่สิบอ่าครูแบงก์ก็นำไปเติมนะครับ ขอย้อนก่อน ก็ใส่ไปครับเป็นสองร้อยห้าสิบเก้านะครับสองร้อยห้าสิบเก้า ที่เราคูณเมื่อกี้นี่เห็นไหมครับส่วนยี่สิบ อ่าเพราะส่วนเป็นยี่สิบอยู่แล้วต่อไปเครื่องหมายหารก็ใส่ไปเหมือนเดิมก่อนครับ เรายังไม่ต้องไปทำอะไรมันครับอ่าใส่ไปเหมือนเดิมก่อนเครื่องหมายหาร ต่อไปครับเราก็คูณครับเนี่ยอ่าเอาไปคูณครับยี่สิบคูณหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็บวกกับสิบเจ็ดเห็นไหมยี่สิบคูณหนึ่งก็เป็นยี่สิบบวกกับสิบเจ็ดก็เป็นเท่าไหร่ครับสามสิบเจ็ดส่วนยี่สิบ อ่าเราได้แล้วนะครับสามสิบเจ็ดส่วนยี่สิบ เราก็ใส่ไปครับตรงนี้เป็น สามสิบเจ็ด ส่วนยี่สิบนะครับส่วนยี่สิบ อ่าเดี๋ยวขีดเส้นให้เรียบร้อยก่อนนะเด็กๆอ่าพอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับแปลงจากจำนวนคละเป็นเศษเกินอย่างนี้แหละเห็นไหมเด็กๆต่อไปเราก็มาทำที่เครื่องหมายครับอ่าเครื่องหมายหารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนหารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนถูกต้องครับเอาเราก็ลอกเหมือนเดิมครับตอนนี้ ตัวด้านหน้าเราก็ลอกมาเหมือนเดิมครับสองร้อยห้าสิบเก้า ส่วนยี่สิบ ใช่ไหมครับส่วนยี่สิบต่อไปจากเครื่องหมายหารเราก็เปลี่ยนเป็นคูณครับ กับเศษเป็นส่วนครับพอเราเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณปุ๊บนักเรียนต้องกลับครับเอาตัวล่างไว้บนตัวบนไว้ล่างนะครับหรือกลับเศษเป็นส่วนนั่นแหละ นะครับ ตัวไหนหารกันได้หรือว่าตัดกันได้ก็ตัดนะครับ ในที่นี้ตัวที่ตัดกันได้น่าจะเป็นเลขอะไรครับเด็กๆนี่ไงครับยี่สิบกับยี่สิบเอายี่สิบมาหารเลยครับบางคนว่าเอาสองหารได้ไหมครูแบงค์ได้เอาสิบมาหารได้ไหมได้เอาห้ามาหารได้ไหมได้แต่นักเรียนต้องหารหลายทีครับครูแบงค์เอายี่สิบหารทีเดียวเลยนะครับอ่าเอายี่สิบหารทีเดียวเลยนะยี่สิบหนึ่งก็เป็นยี่สิบครับอ่ายี่สิบหนึ่งก็เป็นยี่สิบ ต่อไปครับ สามสิบเจ็ดกับ สองร้อยห้าสิบเก้าเอาเลขอะไรมาหารครับ ครูแบงค์เอาเลขสามสิบเจ็ดมาหารครับอ่า สามสิบเจ็ดอะไรได้สามสิบเจ็ดครับสามสิบเจ็ดหนึ่งนะครับสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดอะไรได้สองร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย อ่าสามสิบเจ็ดอะไรได้สองร้อยห้าสิบเก้าครูแบงค์เดาว่าสามสิบเจ็ดคูณเจ็ดนะ ก็ไม่แอบคิดครับอ่ะ สามสิบเจ็ดคูณเจ็ดอันนี้แอบคิดนะว่ามันจะได้สองร้อยห้าสิบเก้าไหมนะครับเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าเห็นไหมครับเพราะครูแบงค์เลือกที่มันลงท้ายด้วยเก้าเห็นไหมมันเหมือนกันเนี่ยเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าใส่เก้าทดสี่เห็นไหมครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกตัวทดอีกสี่ก็เป็นยี่สิบห้าเห็นไหมครับก็ได้สองร้อยห้าสิบเก้า เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นครูแบงค์เลือก สามสิบเจ็ดมาหารนะครับสามสิบเจ็ดหารสองร้อยห้าสิบเก้านะครับก็จะได้ อ่าได้เท่าไหร่นะครับเด็กๆเมื่อกี้เนี่ย ได้เจ็ดใช่ไหมครับอ่าได้เจ็ด อ่าได้เจ็ดต่อไปครูแบงค์ก็ขอตอบเลยนะครับไม่เขียนให้ดูแล้วนะครับอ่ายืดยาวนะครับตอบเลยนะครับ ก็จับตัวบนคูณกันนะครับตรงนี้มันเหลือเจ็ดคูณกับหนึ่งใช่ไหมครับก็ได้เจ็ด หนึ่งคูณกับหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบ เจ็ดส่วนหนึ่งนะครับอ่าเจ็ดส่วนหนึ่ง เจ็ดส่วนหนึ่งเขานิยมเขียนไหมเด็กๆไม่นิยมเขียนเนาะ เหมือนเราเป็นเจ้าของของเราคนเดียวเราก็ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเรามีส่วนแบ่งกับเพื่อนเราก็ต้องประกาศให้รู้เอ้ยเราแบ่งกับเพื่อนนะใช่ไหมครับอันนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้แบ่งกับใครไม่ต้องประกาศให้ใครรู้นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เจ็ดส่วนหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนนะครับมันก็คือเจ็ดนั่นแหละนะครับตอบเจ็ดอ่าตอบเจ็ดเฉยๆนะครับตอบเจ็ด เจ็ดส่วนหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนนะก็ตอบเจ็ดนะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบครับแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่แปลงครับเจ็ดแปลงอ่า ที่ดินเนี่ยที่รวมกันเนี่ยแบ่งแบ่งออกทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นเจ็ดแปลงนะเด็กๆก็ใส่หน่วยด้วยว่าเจ็ดแปลงนะครับ อ่ะเจ็ดแปลงเจ็ดแปลง เวลานั้นก็ตอบครับตอบด้านล่างนะครับ อ่าพอดีเลยนะพอดีบรรทัดเลยนะครับตอบ ครับแบ่ง ได้ เจ็ดแปลงนะครับอ่ะเจ็ด แปลงนะครับ ประมาณนี้นะครับแบ่งได้ทั้งหมดเจ็ดแปลงนะครับ เดี๋ยวครูแบงค์จะเลื่อนให้ดูเนาะตอนนี้เนาะเลื่อนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวขอสรุปนะครับสรุปก็คือเขาเอาที่ดินของพี่กับน้องมารวมกันใช่ไหมครับเนี่ยพี่กับน้องมารวมกันหลังจากนั้นก็มาหารใช่ไหมครับเพื่อที่จะแบ่งเป็นแปลงละเท่าๆกันเห็นไหมครับได้ทั้งหมดเจ็ดแปลงนะคำตอบข้อนี้นะเด็กๆอ่ะเดี๋ยวขอเลื่อนให้ดูนะครับอีกหนึ่งรอบนะข้อที่สามนะครับครูแบงค์จะค้างไว้ ห้าวินะเด็กๆไม่ทันก็พอดวิดีโอไว้นะครับ อันนี้คือที่ดินที่รวมกันแล้วนะครับได้ประมาณสิบสองไร่เห็นไหมครับสิบสอง สิบสองไร่เห็นไหมครับกับสิบเก้าส่วนยี่สิบนะครับจำนวนเต็มก็คือสิบสองไร่เศษสิบเก้าส่วนยี่สิบนะครับ ต่อมานะครับต่อมาครูแบงค์เลื่อนเลื่อนเลื่อน ต่อมาก็คือประมาณนี้นะครับต่อมานะครับ แบ่งขายนะครับแบ่งขายก็คือเอามาหารนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรามีที่ดินอยู่สิบสองไร่ครูแบงค์ก็นำมาหารเห็นไหมครับนำมาหารก็ตอบครับได้ทั้งหมดเจ็ดแปลงเห็นไหมครับ ได้ทั้งหมดเจ็ดแปลง ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตอบนะครับอ่า อ่าสำหรับวันนี้นะครับครูแบงก์ก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่นะครับในคาบต่อไปนะครับอ่าคาบต่อไปนี้น่าจะเป็นข้อที่สี่นะเด็กๆข้อที่สี่ค่อนข้างที่จะยาวข้อสามอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูแบงก์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วค่อยพบกันใหม่นะครับอ่าอย่าลืมทำการบ้านส่งครูแบงก์ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย